ปู่ถมดิน บุกบ้านเฮฮา เฮฮาปล่อยคลิปปู่ถมดินไป2ตัวเดียว ปู่ถมดินรับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหว FC หลายคนมาช่วยหลวงปู่ถมดิน
จ้ะ
ได้แผ่นหลังคาเมทัลชีตไปแล้วมุงไปแล้ว80กว่าแผ่นละ80แผ่น
เอาขวดน้ำลงมา
80แผ่น ขนาดปล่อย2ตัวเดียว ได้เมทัลชีตมา80แผ่นมุงละ
เหลืออยู่จากแผ่นปูบัดนี้
ได้80แผ่น80แผ่นลบ350เหลือเท่าไหร่เนาะ
สองตัวเดียว เอาเข้าพร้อมไปเข้ากราบปู ปูกราบนมัสการเจ้าค่
กราบนมัสการ
สาธ
ะ
กราบนมัสการครับ
สาธุจ้า
ุ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้
29
เวลาเท่าไหร่เนี่ย
เวลา 12:20 น.
12 นาฬิกา
วันนี้วันที่29
29บ่
วันที่29
29ครับ
เวลา 12 นาฬิกา กี่นาทีป่ะ
20 นาทีค่ะ
20 นาที วันนี้มีช่องไหนบ้าง
วันนี้มีช่องไหนบ้างรัตมณีชาแนลค่ะ
เฮฮาพารวยสอพาโชค
เฮฮาพารวย
สุรศิลป์พาโชคมินิพารวยครับ
มีใครบ้าง
สอพาโชคคนเดิม
เอารายงานหน่อยไหม
เว้าแม่
มนตการพารวยค่ะ
โชคชัย Channel ครับ
โชคชัยชาแนล
ยากสิว่าโศกไส้
เฟซบุ๊กนวลจันทร์คนเขมรค่ะ
ใครติดตามปู่ถมดินหลวงปู่ฝากช่องหน่อยเด้อ โชคชัยชาแนลเด้อ ถ้าเกิดใครยังไม่ติดตามอันกดติดตามโชคชัยชาแนลก็กดให้หลวงปู่หน่อย ถ้าเกิดไม่มีโชคชัยชาแนลก็ไม่เห็นปู่ถมดินได้รัตมณี
จ้า
แต่ว่าอย่าไปกดช่องอื่นออกนะ <laughs> เฮฮาพารวย อันพวกอื่นที่ติดตามแล้วก็ติดตามไปแต่ว่าติดตาม กด ติดตาม โชคชาแนล ให้ โชคชัย
เห็นบ่นั่งเว้าเลยเว้ายากเลยแล้วเว้าให้ผู้
ชาแนลเนาะ
โชคชัย Channel ครับ
เดียวเลย
โชคชัยชาแนล
ครับ
FC ทั่วโลกกำลัง ติดตามหลวงปู่ถมดินอยู่ทุกวันนี้นะ ให้กดติดตามโชคชัยชาแนลให้หลวงปู่ด้วย เพราะหลวงปู่เป็นช่องเปิดใหม่ มือปืนติดตามหลวงปู่ถมดิน
มือปืนพาหลงทาง
นี่แหละ
เป็นเมื่อปืนบ่ปู
กดติดตามให้นะกดเข้าไปดูกดไปติดตามกดไว้ ถ้าเกิด กดติดตามแล้วถ้าเกิดมีอะไรของปู่นี่จะขึ้นหน้าจอละ โชคชัยชาแนลเขาพูดไม่เก่ง <laughs> หลวงปู่ ช่วยพูดให้ วันนี้นะ หลวงปู่มา เฮฮาพารวยรัตมณี Channel โชคชัย Channel ก็ ยิงคลิปหลวงปู่ไป2ตัวเดียว หลวงปู่รับโทรศัพท์ไม่หวานไม่ไหว มีคนมาช่วยแผ่น metal sheet หลวงปู่นะ หลวงปู่ก็ได้มุงไปแล้ว80แผ่นนะ ทั้งหมดมัน350ยิงอันมุงไปแล้ว80แผ่น มุงแล้ว คนมาช่วยก็ได้หลายหมื่นอยู่ มุงไปแล้ว80แผ่น หลวงปู่สองแล้วมีอะไรล่ะบัดนี้ <laughs> วันนี้
สองแล้วมีหยังบาดนี่ปูมื้อนี้ปูสิจับคู่
ตามแนวทางโค้งสุดท้ายเด้อปูมื้อนี้
เปิด โค้งสุดท้ายละหลวงปู่
ครับ
เสี่ยงแล้ว หวยตัวนี้เข้าละ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเผลอๆเข้าทั้ง3ตัวด้วย
มีสามตัวพร้อมกับปูเมื่อนี่
ทั้ง 3ตัวด้วย2ตัวล่าง2ตัวบน3ตัว3ตัวด้วย
คลิปแรกปูปล่อยสองตัวเดียว
2
ปล่อยเลขวิ่งเงินล้านแม่นบ่ปู
ตัวเดียว 2หลัก10
ค่ะสองหลักสิบ
สองหลักสิบ
บาดนี้ปูสิมาปล่อยหลักหน่วย
หลักหน่วย
กับหลักร้อย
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 ค่ะ
เอาสมุดปากกาอยู่ไหน
เอา
FC เตรียมเขียนเด้อ
ปูเขียนไว้แล้ว
โอ้ปูเขียนไว้แล้วตัวนี้ไหม
มาไวเค็มไว
ปูน้อยมาจัง เห็นบ่เขาว่าแล้วสิได้ง่าย
มาพากัน
พี่น้องแคปเด้อจ้า เดี๋ยวปูมันก็หมุนให้ดอก
ให้เห็นเบอร์โทรหลวงปู่ด้วยเด้อ
มีเด้อซ้ายแม่เขียนได้บ่
หลวงปู่ทำไมแค่หลายตัวแท้ ไม่หลายตัวเด้รัตมณี
จ้า
ไม่หลายตัวเด้
เอามี19อีหลีตัวนี้ ตัดเลน ออกมาก็มี19เนาะจ้ะปู
191อันนี้หลักร้อยได้นะรัตมณีอันนี้หลักร้อย อันนี้ มันก็ไม่มีอะไรได้รัตมณีนะ
ค่ะ
เห็นไหม เดี๋ยวหลวงปู่หันได้
หมุนมาจากปูมันค่อยสิเห็น เบอร์โทรตรงๆ
ทุกที่ หัน
ซื้อแล้วยังก่อจ้ะซื้อแล้ว
ซื้อกาแฟ
สั่งกาแฟกินคอย
สั่งกาแฟกินรอเลยว่าซั่น
สโลแกนของปู่ถมดิน
วลีเด็ด
ก็ดีเด็ด ซื้อแล้วสั่งกาแฟกินคอยทั้งนั้นเห็นไหม
จ้ะหมุนมาทางปีกแน่พระอาจารย์
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเบอร์โทรด้วย FC ทั่วโลกช่วยหลวงปู่มาโยมเยอรมันที่หลวงปู่พูดไปตามอัน YouTube วันนั้นน่ะเขาเอาปัจจัยมาถวายได้
อืม
นี่ฮาพารวย
ครับ
สาธุสาธุเนาะ
อนุโมทนาสาธุด้วยเด้อ
โอ้งามจ้ะปู
FC
งามงามงามพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ
1 1 9 1 6มันตัวเดียวกันได้รัดมาเน
ค่ะ
19 16ตัวเดียวกันนะ
9กับ6
9กับ6ตัวเดียวกัน
จ้ะ
เมื่อนั้นให้สองเอาสองเอาใส่ยังละลักหน่วยปัว
2 3
นะ 2 3 2 4
2 3 2 4
บน2 3ล่าง2 4
ครับ
มี16 23แล้วก็24บ่เลขสองตัวนะปู
ทำไมก็ว่าเลขหลายตัวนะเลขไม่หลายตัวได้รัดมณีนะ1 1 9กับ16ตัวเดียวกันได้รัดมณี
ค่ะ
อันนี้16แล้วก็26ถ้าเกิดขยับขึ้นนะ
ค่ะ
หลักร้อยก็เหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ย
416 419
416 419หรือเอาเกียรติใส่ก็ได้
ค่ะ 7
ต้องตัวเลขว่ามันต่ำบ่
1
มี FC หลายคนบอกว่าหลวงพ่อ ผมไปซื้ออันซองมาซองละ 30,000 สินะ ว่าก็ช่วยแผ่นหลวงพ่อได้สิหรอ แผ่นซองละ 30,000 เกตหลักหนุอันเกตอันอยู่ล่างสินะ แต่หลวงเลขหลวงพ่อเกตไม่มีนะล่างนะ เกตไม่มีแต่เป็นบนนะ อันนี้89นะ เฮฮาพารวยตัวนี้89นะ ตัวนี้41นะเห็นไหมนะ
ครับ
41
บ่ว่าบ่ได้ไอ
นิมนต์ท่านอีกเล็กน้อยนะครับ
ของหลายตัว
หน้าจอ กล้องหลายตัวมันอยู่ต่ำมันก็เห็นมาปู
เขียนเอาไหมจ้า
เดี๋ยวยังเขียนไหม
เขียนตามคำบอก
เอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชม719 419 416 426อันนี้ 89
เอา เบอร์โทรหลวงพ่อลงให้ด้วย
ลงทุกครั้งค่ะ
เด้ลงแล้ว
หลวงพ่อ
เขียน
ตัวแดงๆนี่คือตัวหลวงพ่อให้เน้นนะ ตัวสีแดง ตัวสีแดงคือตัวหลวงพ่อให้เน้น
แดงที่
ซื้อแล้วสั่งกาแฟกินคอย ถ้าเกิดใครยังข้องใจว่าโอ้ย หลวงพ่อ
เอาเขียนนะ
เอาช็อตเดียวเลยโทรมาหาหลวงพ่อนะ ทำไมก็โทรมาหาหลวงพ่อบอกว่าช่วยหลวงแผ่นหลวงพ่อนี่ ค่อยโทรมานะถ้าไม่ช่วยแผ่นหลวงพ่อจะโทรมาหลวงพ่อรับสายไม่ไหว หลวงปู่รับสายไม่ไหว
สายไหมเลยบ่ปู
เอาชัดเจนบ่พี่น้อง
ให้ตัดซื้อนะ ให้ตัดซื้อ
8941นี่มาน้ำกันทั้ง4ตัวเลยบ่ครับนี่
8
นี่เป็นคู่ไผคู่มัน
8อันที่ว่า
บ่แม่นมันก็8941เด้ แม่นบ่ปู่
บ่ได้
มันแม่นเจ็ด
อันนี้มี19
อืม
ใช่ไหมเนี่ย19 16 19กับ16เลขตัวเดียวกันได้
19719กับ419เนาะ
ที่จริงเลขบ่หลายตัวแต่ว่ามันเป็นเลขซ้ำกันตัวนั้นปู
เป็นเลขซ้ำกัน
มันซ้ำกันเนาะ
แต่ไปดูเลข3ตัวแล้วมันหลาย
ครับครับ
คือบ่เห็น
มีคนมาบอกหลวงพ่อว่าโอ้ย หวยออกจริงๆเนาะ19นะ
อืม
แต่เขาบอกว่าออกบนนะ
ครับ
อืม
ในนิมิตบ่ปู
หวยออกจริงๆเนาะ19เลขบนออก19ออกจริงๆเนาะสินะ
โอ้
19กับ16ตัวเดียวกันเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นเลขบนเขาบอกนะ
เป็นเลขบน
เป็นเลขบน อันนี้หลวงพ่อเลยเอาหลักร้อยใส่ให้เฉยๆ
ครับ
89มายังไงนะ89นะ89นี่หลวงพ่อเอาปลามา2ตัวแต่ว่าปลาตัวหนึ่งมันมีก้างเยอะๆ ปลา2ตัว
ครับ
แต่ปลาตัวหนึ่งมันมีก้างเยอะปลาก็8แล้วก้างก็9ก็8 9เลยล่ะ
อืม
โอ้ตีปูเนี่ยตีให้จับให้มันตีให้มันแม่นเนาะแปลให้มันแม่นเลยเนาะ
แล้ว41มาจากไหน41เป็นผู้หญิงเขามาบอกได้โอ้ยหวยออกจริงๆเนาะแต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อืม
ลองเลยได้ โอ้ยหวยออกจริงๆเนาะ19
ครับ
มันคือบ่เห็น
19กับ16ตัวเดียวกันนะ
ครับ
19 16ตัวเดียวกัน
ก็16ตัวเด่น ตัวเด่นคือ16 89กับ41แม่นบ่ปู
1916เด่นบน
1916เด่นบน
ไม่ต้องกลับหรอก
1916
บน
สามตัว426แม่นบ่จ้าปู ปูว่าตัวสีแดงๆเป็นตัวเด่นเด้ แม่นบ่จ้า นี่จังได
4116 419ถ้าเกิดขยับขึ้นก็เป็น426อ่ะ
1916ตัวเด่น
1916ตัวเด่น แต่ว่าเขาบอกว่า19นะ
ออก
รัฐมณีเขาบอกว่า19นั้นหวยออกบน19นะ
19
1916
โอ้ยซื้อได้บ่เนาะปู เลข19คือมาแห้งแซง
19ซื้อไม่ได้ซื้อ16แล้วเนาะ
บ่ 19กับ79
อันแล้ว
อ่า
นี่เด้ 79ปูก็มีอยู่เด้นี่ตัด
เนี่ย
อ่า
เลน
อ่า
งาน
ถ้าตัดเลนมันก็มีนะ
719179
เอาเบอร์โทรหลวงพ่อใส่ด้วย ตัวใดเน้นๆก็เขียนลงใส่ด้วย
มาทางนี้นะเจ้าค่ะ
ปูถมดินมาฟันในโค้งสุดท้าย ว่าสิบ่ได้ไปพุ่นละยากนำ
รับสายไม่ไหว
เตรียมตัวสิลงให้ลงหน้า
ปล่อยสอง
เอาเบอร์โทรใส่แล้วใส่อีกปูเอ้ยย่านบ่นั่นหลายมาดู
สิว่านเขา
ปล่อยสองหางเดียวได้หลังได้แผ่นแมทธิชีตมา80กว่าแผ่น
โอ้สา
แต่หลวงพ่อมุงไปแล้ว 80 แผ่น
บัดนี้ปล่อย 3 ตัวสิได้จักแผ่นละปูบัดนี้
ปล่อยสามตัวคิดว่าคงจะเสร็จ
เสียดพอดี คันเลขเข้ามืออื่นมือฮื้อมือนึงนี่เนาะเฮียงกาม
เห็นไหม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 ใครไม่เห็นก็ ถ่ายเห็นไหม
917985ปิดแล้วจ้า ปิดรับแล้ว
ปิดแล้ว
อันนี้89ได้นะ
ครับ แต่79 89ไม่คงไม่มีปัญหา
89นะ
ถ่ายว่าใส่
เลขหลวงพ่อส่วนมากไม่ออกกลับเด้
ออกตรง
ออกก็ออกตรงๆไปเลย
เอาออกสิตรงๆเลยบ่ได้กลับ
ออกตรงๆไปเลยออกตรงไปเลย
ปูมั่นใจว่าปูงวดนี่มั่นใจครับบ่
บอกว่า ใครซื้อแล้วก็สั่งกาแฟคอยกินคอยแล้ว
เอา คู่ไหนล่ะครับคู่ไหนที่เน้นๆที่มั่นใจที่สุดๆ
1916บน
อ๋อ
1916ขีดแต่แม่ผู้ใดเขียนไว้
หยุดแล้ว
ขีดจน
1916
ขีดจั่งใดอีก
ขีดใส่อีกขีดสิขีดมองใดอีกเอาออกไปแล้วเบิ่งนะ
ขีดแล้วบ่
1916บน
หยุดแล้ว
ปู่ถมดิน
จนบ่มีมองสิ
8 89 41นี่คิดว่าล่างนะ
ตัวใดก็ปูล่าง
89 41ไม่ใช่14เด้41นะ
89กับ41มั่นใจล่าง
คิดว่า
ค่ะบนเดบาทนี่ปู
บนนี้1 1 19 16ล่ะ
บน1916ล่าง8941 นอกนั้นเป็นตัวกันมันบ่ปู
8941
นอกนั้นกันไว้
อย่าไปตัดได้ถ้าตัดปั๊บนี่ตัวไม่ออกเสือกไม่ชอบไม่ได้เลย แต่หลวงพ่อเสี่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วหวยเข้านะรัดมานี
จ้า ฝันว่าจังไหนปูสอนความฝันสุฟังหน่อยจ้ะ
ฝันว่าเขา
ขออนุญาตเอาตัวเลขลง ขอเอาออกเลยนะคะ
มันเห็นโดนแล้วปู
ให้ปูเว้าให้ฟังครับ
ปูสอนความฝัน
เดี๋ยวฟังฝันบาทเนี่ย
ฝัน เอา ไปเสี่ยง หลวงพ่อไม่ได้เสี่ยงหรอกมันมีพระเขาไปเสี่ยงให้ เขาบอกว่า เป็นแฟนกิ๊กเก่าเลยเขาบอกว่าเห็นกิ๊กเก่า กลับมาหาเขา เห็นกิ๊กเก่ากลับมาหาเขาสมัยเขายังไม่บวชคนนะ บอกว่าโอ้เลขหลวงพ่อเข้านะเลยนะ
มีลูกศิษย์ลูกหาเอาตัวเลขของปู่ไปเสี่ยงฝันเนาะค่ะ วันนี้เพิ่นฝันว่ากิ๊กเก่า
กิ๊กเก่า
กลับมา
กลับมา
เพิ่นเลยว่าเลขปู่นี่เข้าแล้ว ทั้งชุดเลยบ่ค่ะปู่
หลวงปู่ให้เอาไปอัน116 15 14
อ๋อหลวงปู่ให้เพิ่นไปน่ะมี16 15 14ที่เพิ่นเอาไปเสี่ยง
ไปเสี่ยง
กับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี
กลับคือเลขกลับมาคือหลวงพ่อก็41นั่นแหละ
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยกลับ
ค่ะ
หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องกลับนะ
แต่ว่าตัวเลขของหลวงพ่อไม่ต้องกลับแต่ว่าในฝันของปู่กิ๊กเก่ากลับมาให้14เพิ่นไปเสี่ยงแต่ว่า
14 14 1 15 16ล่ะ
ค่ะ
แกฝันว่ากิ๊กเก่าสมัยแกยังไม่บวชคนละ
ค่ะ
แต่ว่ากลับมาหาแก
ค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
กลับมาหลวงพ่อก็บอกว่า41ละ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นกลับมา มันก็ต้องเป็น41
41
แล้วตัวเลขของปู่นี่ส่วนมากถ้าออกตรงๆไม่
ออกตรงๆไม่ออกกลับ
ค่ะ
ส่วนมากมันจะเป็นสองตัว
แต่สำหรับหลวงปู่หลวงปู่ได้นิมิตฝันบ่ค่ะ
นิมิตฝันว่าเอาปลามาให้เขาเนี่ย ปลาให้เขาสองตัว
เอาปลาให้
จับปลาขึ้นมาให้เขาสองตัว
ค่ะให้ญาติโยม สองตัว
สองตัว ไม่ใช่ปลาตายเลยปลาเป็น
ค่ะ
และวันนี้ปลาสองตัว มันตัวเหมือนกับปลาตะเพียนเนี่ย
ค่ะ
รัตมณี เหมือนกับปลาตะเพียนเนี่ยนะแต่ว่าตัวหนึ่งมันอะไรเขาเรียกว่าก้างเยอะๆนะเขาเรียกว่าอะไร
ปลาตะเพียนบ่ปู่
ตัวหนึ่งเหมือนปลาตะเพียนล่ะ อีกตัวหนึ่งนะมันมีก้างนะตัวตรงสันมันเนี่ยก้างเยอะ
โอ้แผงมัน
แผงแผง
บ่ของปลาหยังปู่
เหมือนปลาขาวเหมือนกันล่ะ แต่ว่าแผงก้างเขาเรียกว่าก้างนะ ก้างหลายก้างก็เก้าตัวเนาะ ปลาก็แปดนะ8 9เลยแหละเนาะ
โอ้ก็ที่มาของ89
8 9
ค่ะ
คุณงวดก่อนพระอาจารย์เอาให้ไปอันปล่อยไป996นะ
ค่ะ
จ้ะ
หลวงพ่อฝันว่า รถเงียบรถเครนใหญ่ๆนะ
ค่ะ
มันยกบูมขึ้นไปสูงนะ มันตีลังกากลับ มันตีลังกากลับแล้ววันนี้มีผู้ชายคนหนึ่งนะมันตกลงมา มีเสียงบอกว่าตายผู้ชายคนนั้นมันตาย
ค่ะ
ผู้ชายนาม5นาม6มันก็60เลย นี่ก็60เลย
ค่ะ
เลขปูมาให้
เลขกลับ
งวดก่อนน่ะ69เข้าทั้งสองตัวเติมศูนย์ลงไปได้สามตัวตรงๆ
อ้าวก็ถูกทั้งบนทั้งล่างตอนนั้น
ทั้งบนทั้งล่างอีก
บ้านนี้สิให้เติมหยังหรอเฮ้ยตรงแล้ว
มันตรงเลยนะ
ตรงแล้วมันบ่
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะมันมาบอกหลวงพ่อว่า โอ้ย หวยเลขบนน่ะ มันออก19จริงๆเนาะเสร็จเลย โอ้ยออก19แต่ว่าเลขบนเนี่ยเขาบอกนะ
บน19มันปู
19ผู้หญิง
เป็นที่มาของ419นะบ่ปู
แม่นละ
ผู้หญิงเป็นสี่
19กับ16ตัวเดียวกันเด้
ค่ะ
19กับ16ตัวเดียวกัน ตัว426นะหลวงพ่อเห็นลางๆใช่ไหม
จ้ะ
เห็นลางๆเห็นลางๆ426นะ
เห็นล่าง
แต่ว่าเลขหลวงพ่อนะไม่ต้องอ่านกลับหรอกยิงเอาตรงกันแหละ
ๆจ้ะ
ซื้องวดนี้หลวงพ่อมั่นใจว่าซื้อแล้วสั่งกาแฟกินคอยนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ช่วยหลวงพ่อนะรีบโทรหาหลวงพ่อเด้อ หลวงพ่อได้แผ่นมา80กว่าแผ่นแล้วหลวงพ่อมุงไปแล้ว80แผ่นนะ ได้มุงหลังคาไปแล้ว FC คนไหน ที่ช่วยหลวงพ่อมา ไม่ว่าถมดินไม่ว่าสร้างอะไรก็ตามตอนนี้หลวงพ่อนะ ถ้าท่านทั้งหลายยังเวียนว่ายในภพน้อยภพใหญ่ยังเวียนว่ายในภพน้อยภพใหญ่อยู่เนี่ย ขอให้ท่านทั้งหลาย มีบริวารเป็นสมบัติ มีศักดิ์เป็นสมบัติ มียศเป็นสมบัติ มีวาสนาเป็นสมบัติ มีแก้วแหวนเงินทองเป็นสมบัติ มีปัญญาไหวพริบปฏิภาณเป็นสมบัติทุกภพทุกชาติเทอญ
สาธุ
ขิปปเมวะสมิสตุขิปปเมวะสมิสตุขิปปเมวะสมิสตุจงสำเร็จโดยสัพพันจงสำเร็จโดยสัพพันจงสำเร็จโดยสัพพันสาธุ
อ่ะนี่คือแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายปู่ถมดิน มาฟันให้2ตัว3ตัวเน้นๆนะครับ บนก็คือ1916ลุมคืออย่างกับปู
89
89
41
41สำหรับ23กับ24นี่ไปข้างนั่นให้2บัดนี้ได้หลักหน่วยมาแล้วนะครับ3กับ4 23 24
เลขหลวงพ่อไม่ออกกลับ
ครับ
ซื้อแล้วสั่งกาแฟกินคอย
ผู้พ่อย่านบอกหวยสัญจร
มันจะเก่งท่อเทวดาบ่เทวดามาบอก <laughs> ว่าสัญจรไม่เกี่ยวหรอก
เทวดา
จะเหนือ
เอานี่คือแนวทางตัวเลขปู่ถมดินนะครับโค้งสุดท้ายมาฟันให้ฮอดบ้านเลยนะครับว่าบ่ได้ไปปู่ก็เลยนำมานะครับย่านญาติโยมบ่ได้ขึ้นฮอดหลายว่าซั่น
รับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหว
รับโทรศัพท์บ่หวาดบ่ไหวนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดโทรศัพท์เด้อปู่เด้อไปรับอยู่กุฏิปู่รถเอาปู่มานำกันจักรูปครับปู่
หลวงพ่อจะไปอุดร
จะไปอุดร
หลวงพ่อสิไปธุระ
ไปธุระ
ก็เลยแวะมาแม่นบ่ครับ
มาเหมือนกันสองรูป